เพิ่งเป็นฝ้ากระต้องรีบรักษาหรือไม่ คนที่เพิ่งเป็นนะคะ เรื่องของฝ้าเรื่องของกระ เราจะปล่อยปละละเลยได้หรือเปล่า หรือว่าค่อยรักษากันทีหลัง หรือค่อยเป็นค่อยไปดี คำถามนี้คาใจอยู่ในใจนะคะ วันนี้พบคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ อันนี้ต้องอธิบายก่อนว่า อย่างแรกเลยเป็นแล้วไม่หายขาด แต่ถ้าเราดูแลอย่างดีถูกวิธีสามารถทำให้จางลงได้ และฝ้าหรือกระมันก็มีอยู่หลายประเภทค่ะ ทั้งฝ้าลึกกระ ลึกนะคะ ฝ้าตื้นกระตื้น หรืออาจจะเป็นฝ้าผสมก็ได้ คำว่าตื้นคำว่าลึกคืออะไร ถ้าเราเป็นใหม่ๆ เป็นแรกๆนะคะ เป็นแรกเริ่มที่เพิ่งเห็นขึ้นมา นั่นแสดงว่ายังอยู่บนชั้นแค่ผิวหนังกำพร้า ก็คือผิวหนังชั้นนอกของเรา เรียกว่าฝ้าตื้น หรือเป็นกระก็เรียกว่าเป็นกระตื้นค่ะ การดูแลรักษาง่ายกว่า การทำให้จางลงก็เร็วกว่า ไวกว่า ไม่ต้องรอให้เป็นฝ้าลึกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลรักษา ไม่ได้มีการป้องกันผิวจากแสงแดด ปล่อยปละละเลยไป สิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นฝ้าลึกได้ จะกลายเป็นกระลึกได้ แล้ววิธีการรักษาต้องบอกว่ายากมากๆ ไม่ว่าจะไปเลเซอร์ ใช้เครื่องมือไปลอกฝ้า หรือใช้ยานะคะ ก็ต้องอดทนและใช้เวลา มันไม่หายขาดค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำคือ ถ้าหากว่าไม่อยากจะไปสายการรักษานะคะ อยากจะดูแลแต่เนิ่นๆ อยากแนะนำว่าให้เริ่มใช้สกินแคร์ที่ดูแลลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย ครีมขาวไวใสเร็ว หรือครีมที่ต้องห้าม ห้ามใช้เด็ดขาดค่ะ หรือสารต่างๆที่เราซื้อหามาเอง เช่นไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์ ปลอดนะคะ ผสมปลอด ผสมตะกั่ว ครีมที่ไม่มีอย.ที่ครีมกิโลตักแบ่งขาย ที่ไม่มีฉลาก อันนี้อันตรายทั้งสิ้น เพราะสามารถทำให้ผิวเราบาง กัดลอกได้ กลายเป็นฝ้าถาวรได้ จากเล็กๆ จากเริ่มก็จะลามไปค่ะ กลายเป็นฝ้าถาวร อันตรายจริงๆ วิธีการดูแลนะคะ ถ้าเรามีสกินแคร์หาซื้อมาได้ใน การดูแลที่ปลอดภัย คือจะเป็นกลุ่มที่ต้องไม่ทำให้ผิวเราบาง ไม่กัดลอก เช่น สารสกัดชะเอมเทศ รากชะเอมเทศเนี่ยดีมากๆ ก็คือจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ตัวกระตุ้นฝ้า ลดเม็ดสีเมลานิน ตัวอัลฟาอะบูติน ตัวนี้จะปลอดภัยกว่าการใช้กลุ่ม AHA หรือ BHA เพราะระยะยาวก็คือไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ แนะนำเลยค่ะ โดยการดูแลก็ต้องดูแลควบคู่ไปกับการบำรุงผิว อย่าปล่อยให้ผิวแห้งเด็ดขาด ยิ่งใครมีอายุที่มากขึ้นนะคะ 40 บวก มีปัจจัยอื่นๆมา อย่างเช่นว่าในเรื่องของฮอร์โมนวัยทองด้วย การดูแลสุขภาพภายในต้องควบคู่กันไป ห้ามเครียดเด็ดขาดนะคะ เป็นฝ้าแล้วเราดูแลได้ ก็คือห้ามเครียด การนอนไม่หลับส่งผลกับผิวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวโทรมกระตุ้นฝ้าด้วยหน้าหมองคล้ำด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้าที่เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก และมีรีวิวจากลูกค้าเยอะนะคะของเราต้องบอกว่าลูกค้าใช้แล้วซื้อซ้ำลูกค้าใช้แล้ว feedback กลับมา เป็นลูกค้าจริงๆ ไม่มีหน้าม้า บอกเลยว่าฝ้าจางลง ระยะที่จางหลายคนถามมาว่าเร็วช้ายังไง ก็คือขึ้นอยู่กับฝ้าที่เป็น ถ้าคุณเป็นฝ้าตื้นอันนี้แน่นอนจะเห็นผลได้เร็วกว่ารักษาได้ไวกว่า ถ้าเป็นฝ้าลึกต้องอดทนและใช้เวลาค่ะ ต้องมากกว่า 3 เดือน 4 เดือนขึ้นไป บางท่านเป็นปีนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเคยแพ้สารมา เคยใช้สารแรงมา และเป็นฝ้าอยู่เป็น 10 ปีแล้ว อันต้องบอกเลยว่าอดทนนิดนึง แต่ผลที่ได้ในระยะยาว ผิวเราจะแข็งแรงค่ะ ฟื้นฟูผิวด้วย ดูแลผิวดีด้วย 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYนะคะ ตัวแรกที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดพรีเมียมอยู่ในนี้ มีตัวที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน กลีซีนซอจา แซคชาลาไอโซโมเลตช่วยเติมน้ำให้ผิว ตัวที่ช่วยผลัดเซลล์อย่างอ่อนโยน อัลฟาอะบูตินนะคะ รากชะเอมเทศ หรือตัวที่เพิ่มคอลลาเจนมีตัวไฮยาลูรอน Wrinkle Fill ด้วย ไม่มีสารปลอดภัยไม่กัดลอกค่ะ แนะนำใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด แล้วก็สบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตนะคะ